ดูที่พิษณุโลกกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมสมัยนี้ขายของธรรมดาโลกไม่จำฮะแม้กระทั่งขายพวงมาลัยอะถ้าขายพวงมาลัยให้โลกจำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมบางทีอาจจะต้องสร้างจุดขายแล้วดูคนขายพวงมาลัยคนนี้หน่อยโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยอยากจะส่งรังสีมาไปเป็นรจนาคู่กับพี่เขาเลย
เออ <laughs>
นี่แต่งตัวเป็นเงาะป่าปากแดงนะครับถือพวงมาลัยเร่ขายอยู่แบบนี้โอ้โห
เออ
โอ้โห
ดู โอ้ยเห็นแล้วคุณจะไม่แวะหน่อยหรอหน้าตาเขาจิ้มลิ้มขนาดนี้
น่ารักค่ะ
สี่แยกบ้านเต็งหนามครับถนนสายเลี่ยงเมืองตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกนี่ครับเงาะป่าปากแดงแห่งเมืองพิษณุโลกไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นพ่อค้าขายพวงมาลัยผู้คนที่ขับรถผ่านจุดนี้พบเห็นเมื่อไหร่ก็ยิ้มให้ตลอดเลยพวงมาลัยที่ขายเนี่ยพี่เขาร้อยเองด้วยวันหนึ่งจะร้อยมาทั้งหมด50พวงขายพวงละ20
อืม
บาทนะครับก็สร้างสีสันในการขายสร้างรอยยิ้มให้ลูกค้าโดยเฉพาะเด็กๆต้องลดกระจกโบกมือทักทายเจ้าเงาะป่าสนุกสนานกันไปคนที่อยู่ภายใต้ชุดเงาะป่าปากแดงนี้นะครับชื่อว่าคุณสิทธิชัยแก้วเสียงอายุ37 ปี
เดิมมันก็เงียบๆนะครับ
นี่บอกเลยว่าเพิ่งจะแต่งชุดเงาะป่าขายพวงมาลัยได้เดือนเดียวเอง
อืม
ดังนั้นใครไปก่อนหน้านี้อาจจะไม่เห็นนะครับ เขาบอกว่าที่มาของการแต่งตัวเป็นเงาะป่าเนี่ยคือยอดขายพวงมาลัยมันตกลงอ่ะ
อืม
รายได้พอน้อยลงปุ๊บมันก็ฝืดเคืองนิดนึงต้องหาวิธีการและเลยแต่งตัวเป็นเงาะป่าปากแดงเฮ้ยช่วยกระตุ้นยอดขายได้จริงๆโดยเฉพาะพอเห็นลูกค้ายิ้มมีความสุขซื้อพวงมาลัยด้วยคนขายก็ดีใจครับ
แบบเดิมๆมันก็เงียบๆนะครับผมก็เลยลองใส่ชุดนี้ดูแล้วก็มาขายดูครับ
อืม อืมแล้วขายแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ ผลตอบรับก็คือลูกค้าแบบยิ้มแย้มโบกมือบ๊ายบายนะครับถ่ายรูป
อืม
เราก็มีความสุขลูกค้ามีความสุขเราก็มีความสุขครับ
อ่า
บางคนบอกว่าอยากเห็นหน้าจริงคุณพี่สิทธิชัยอ่ะไม่ยอมโชว์บอกต้องแลกกับรจนาเดี๋ยวส่งรังสีมาแถมจิตดีอีกคนหนึ่งอ่ะ
เออเออ
ไปอุดหนุนพวงมาลัยพี่เขาหน่อยนอกจากนี้นะครับบริเวณใกล้เคียงกันเจอหุ่นลมรูปร่างประหลาดตาคุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อย
เออ
อันนี้เหรอ
ข้าวหลามหนองมนไม่ใช่
เดี๋ยว
<laughs> คืออะไรอ่ะ
<laughs> ข้าวหลามหนองมนจะไม่ไปโผล่ที่พิษณุโลกนี่คือขวดน้ำปลาร้า
โอ
อ
ยืนอยู่ริมถ้นนคอยโบกมือทักทายโยกตัวไปมาเนี่ยเชิญชวนให้ลูกค้าแวะซื้อน้ำปลาร้ากันหน่อยโดยคุณศักดิ์ไพบูลย์วงบุษยรัตน์นะครับอายุ41
ืม
ปีเป็นเจ้าของเป็นสามีเจ้าของร้านน้ำปลาร้าแล้วก็อยู่ในชุดนี้นี่แหละบอกว่าภรรยาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมแล้วเป็นน้ำปลาร้าแบบผลิตเองด้วยเป็นตัวแทนจำหน่ายส่วนหน้าที่ของสามีที่ดีช่วยเมียขายของ
โหคุณนี่ต้องบอกเลยว่าหุ่นลมตัวนี้
เออ
ผมคือประธานบริษัท
เออจริง
นั่นแหละครับก่อนหน้านี้เขามีแรงบันดาลใจเหมือนกันเขาบอกว่าก็เห็นเงาะป่าไปขายพวงมาลัยแล้วร้านเขาขายน้ำปลาร้าก็ต้องมากันบ้างครับคุณผู้ชมเป็นจุดขายที่ดีนี่จนกระทั่งตัดสินใจทำชุดหุ่นลมออกมาแบบนี้สวมใส่นะครับก็มีลูกสาวช่วยทำเอาเศษผ้ามาตัดเย็บเองแล้วก็เย็บเข้ากันกับโครงได้ออกมาเป็นชุดหุ่นลมแบบนี้โยกย้ายส่ายสะโพกโบกไม้โบกมือได้ด้วยโดยไม่ต้องใช้ต้นทุนค่าไฟฟ้าเหมือนหุ่นลมทั่วไปแล้วก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวที่สำคัญก็คือ
เออ
ได้รับความสนใจจากลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ยอดขายก็เพิ่มตามไปด้วยครับ
อืม